ครับพี่น้อง ศิษยานุศิษย์นะครับก็โหถือว่ามาหลายนะครับมื้อนี้ นะครับมากหน้าหลายตา นะครับบ้านไก่เทือนเคียงตำบลไกลๆอำเภอไกลๆนะครับพอจะได้ยินข่าวนะครับพระราชทานเพลิงศพ หลวงพ่อพระครูเจิม นะครับพอจะได้ยินข่าวก็พากันหลั่งไหลมานะครับ ครับตั้งแต่พุทธครับวันที่สิบสองเดือนธันวาคม นะครับเพิ่นได้มรณภาพนะครับละสังขารครับจากนั้นมาก็ได้บำเพ็ญกุศล นะครับ ทุกค่ำทุกคืนนะครับสวดพระอภิธรรม นะครับตลอดที่ผ่านมา อ่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวประกาศให้ครับ อ่าประกาศอีกครับพี่น้องครับ อ่าผู้ซอยเจยนะครับผู้ซอยเจยหรือว่าอบตเกนะครับ ตอนนี้อยู่หมองใดนะครับมาหับแม่แน่นะครับ อยู่ข้างอ่าพิธีกรนี่ครับ ถ้าได้ยินเสียงก็มาหับนะครับ ครับนี่แหละครับอยู่บอลนี่แหละผมบอกอยู่นี่นะครับเพิ่นสิเมื่อนะครับแต่ว่าบ่เห็น นะครับจะแสดงนะครับจังมาห้องมาคุยเอาเนี่ยครับ ดอกไม้จันทน์เด้อครับถามพ่อก็ ให้เจ้าที่นะครับได้ นำลงมาครับนำลงมาให้พี่น้องเข้าครับตอนนี้กำลังเครื่องหนึ่งครับกำลังเครื่องหนึ่ง นะครับ พี่น้องครับล้วนแล้วแต่มีจิตใจใส่ศรัทธานะครับผู้ที่มานี่นะครับผู้ที่มาในงานนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับทุกผู้ทุกคนแหละครับจะได้บริจาคทำบุญ นะครับทุกผู้ทุกคนแหละครับ ครับเมื่อแรกนะครับเมื่อแรกครับผู้ใดบ่มีธุระปะปังไปทางใดนะครับ ขอเรียนเชิญครับพี่น้องแขกผู้มีเกียรตินะครับผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้มา ร่วมมาเบิ่ง พิธีประกอบเผาจริงของเพิ่นนะครับตามประเพณีโบราณ นะครับหลายคนนะครับหลายคนถาม นะครับมาเห็นแล้ว เพิ่นสิเผาจังไหนนอนะครับ ผู้ถามผู้เว้าหลายๆคนก็ตอบบ่ได้นะครับจังซั่นแล้วให้พี่น้องมาเบิ่ง นะครับมื้อแรก นะครับผู้ละอ่าสองทุ่มกว่าๆไปฮอดสามทุ่ม นะครับบ่มีไผฮู้นะครับหรือว่าเพิ่นฮู้เพิ่นก็บ่บอกนะครับเพิ่นให้มาเบิ่งนะครับ ครับพี่น้องบ้านหนองไฮนะครับในนามเจ้าภาพนะครับทั้งสองกำสองฝ่าย นะครับ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับขอบคุณไปยังโรงทาน
พิธีกรประจำงานครับ
ขอบคุณไปยังแม่ครัว นะครับขอบคุณผู้นำชุมชนนะครับที่มาเบิ่งนะครับลำพังเจ้าภาพอ่าบ้านหนองไฮเองนะครับอาจจะมื่นตาบ่เห็นตีตีตาบ่เห็นนอกนะครับถ้าบ่มี อ่ พี่น้องหน่วยงานต่างๆนะครับเข้ามาเบิ่งมาแย่งนะครับเชื่อว่างานนี้ก็คงสิบ่สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับพี่น้องครับหลังจากแล้วนี่ก็ งานไปทั้งโรงครัวหมดนะครับ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำหาเพิ่นมีแนวกินนะครับกินข้าวกินน้ำก่อนจะไปเมื่อ
ท่านท่านรองคณะอำเภอสำโรงครับผู้จัดการครับผม
นะครับ
<laughs>
ถ่ายรูปก็ได้ครับผู้ใดอยากถ่ายรูปครับอ่าขอเชิญครับเก็บภาพใหม่เบิ้ง
เอ้า
นะครับ
ย่างให้แน่ย่างให้แน่
ครับแถว
สดสดสด
อำเภอสำโรงนะครับกับแทบจะบ่เคยเห็นนะครับถึงบ่เคยเห็นแบบนี้ นะครับ ถือว่า จัดได้อลังการอยู่พอสมควรนะครับ
เบิ่งอยู่แปดคนฮะ เบิ่งอยู่แปดคน นั่งนั่งไปเดียว สิหายใช่ป่ะ บ่ คนเบิ่งเจ็ดคนหนึ่ง คนเบิ่งเจ็ดคนหนึ่ง
ผู้ใดบ่มีรถเมื่อนะครับก็อยู่ตะกอนทำงานเป็นวันแล้วง่ายนะครับอยู่นี่แหละครับอยู่
บ่ทันได้เปิดหลาย บ่ได้เปิดหลายเห็นบ่บ่ได้แท็กเขา
วัดหนองไฮนี่แหละนะครับ
เออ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  มาถ่ายเองมาถ่ายเอง
อ่าพี่น้องท่านใดนะครับอยากถ่ายรูปนะครับเก็บไปเบิ่งเป็นอนุสรณ์
มันแห้ง
นะครับก็ขอเรียนเชิญครับ จนฮอด มือแรงพุ่นละครับ ถ่ายรูปครับมีเวลาก็แวะมานะครับมากราบมาไหว้ นะครับหลวงพ่อพระครูมงคลธรรมกิจ นะครับ
นี่สองร้อยเขาล้างรูปไปพร้อม สองร้อยเขาล้างรูปไปพร้อม
โอ้ย จะมีด่ามา เนี่ยท้ายไม่ได้คือบ่เว้าวันห้าก็สิเข้าใจ
ต่อ อนุโมทนาบุญกับออกตนญาติโยม หัวหน้า หน่วยรัฐ วิจิตต่างๆองค์กรบริหารต่างๆบ่ว่าจะเป็น พ่อค้าประชาชนองค์การบริหาร หน่วยงานราชการทุกหน่วยเนาะวันนี้จะมาร่วมกัน น้อมส่งดวงวิญญาณ ของหลวงพ่อ เป็นประวัติการเนาะ <laughs> ขอบคุณญาติโยมก็มาเพราะว่ามันเป็นงานระดับอำเภอ เพราะว่าประธานก็เป็น ครุทายี สำหรับผู้มี อุปการะคุณแก่ศิษยานุศิษย์ออกตนญาติโยมทั้งหลาย มื้อแรงมื้อแรงก็เป็นไปที่เผาจริงออกตนญาติโยมอย่าลืมมาเด้อประมาณพุ่นละ อ่าหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งไปพุ่นละ ยังจะมีพิธีที่ต่อจนกว่าจะเสร็จสิ้น มา รวมเป็น เกียรติเป็นศักดิ์ศรีมื้อแรงกับพี่ หมอลำวงใหญ่ เป็นทาข้ามอะไรนะ
โอ้
ข้าม ถึงพระราชทาน